สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านเสียงฟ้าใส และสำหรับคลิปนี้ ฟ้ามีบทความดีๆมาฝากทุกคนค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงชีวิตที่ต้องต่อสู้กับโชคชะตาที่โหดร้าย หวังว่าบทความนี้จะให้แง่คิดและสร้างพลังใจให้ใครหลายๆคน ในการลุกขึ้นมาต่อสู้กับอุปสรรคได้นะคะ ความจนมันน่ากลัว แล้วคุณล่ะ คิดว่าความจนมันน่ากลัวไหมคะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแป้ง ขอยืมพื้นที่ระบายปัญหาชีวิตที่สุดแสนจะเข้าใจยากหน่อยนะคะ ฉันเป็นเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมากับครอบครัวที่บอกได้คำเดียวว่า ยิ่งกว่ายากจน เพราะแม้แต่บ้านก็ต้องอาศัยคนอื่นอยู่ พ่อกับแม่ของฉันมีอาชีพรับจ้างกรีดยาง และบ้านที่พวกเราอยู่ตอนนี้ก็เป็นบ้านของเจ้าของสวนยาง ถ้าคิดในแง่ดี อย่างน้อยๆ เราก็ยังมีที่ซุกหัวนอน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอย่างใครเขา แต่เราสามคน พ่อ แม่ ลูก ก็ยังได้อยู่ด้วยกัน บ้านของเรานะไม่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไร เสื้อผ้าเราก็ต้องซักด้วยมือ เวลาหุงข้าวทำอาหาร เราก็ใช้เตาถ่าน นอนกลางคืนก็ต้องกางมุ้ง เพราะว่ายุงที่เนี่ยเยอะมาก และก็ต้องเปิดหน้าต่างเอาไว้ เพราะอากาศข้างนอกค่อนข้างร้อน มาช่วงหลังนี่ดีหน่อย ที่เจ้าของสวนยางสงสาร ให้พัดลมเก่าๆมาหนึ่งตัว ก็เลยทำให้ช่วยคลายร้อนไปได้หน่อย อาชีพรับจ้างกรีดยางใช่ว่าจะได้เงินเยอะแยะ เพราะถ้าเกิดฝนตกเราก็ไม่สามารถออกไปกรีดยางได้ วันไหนที่ไม่ได้กรีดยาง นั่นก็แสดงว่าวันนั้นเราไม่มีรายได้ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เด็กคนอื่นได้ไปโน่นไปนี่ หรือไม่ก็ได้นั่งดูทีวี ได้ดูการ์ตูนที่ชอบ แต่ฉันต้องไปวิ่งเล่นอยู่ในสวนยางกับพ่อแม่ ไม่ต้องถามฉันหรอกนะคะว่า การ์ตูนที่ฉันชอบตอนเด็กนะเรื่องอะไร เพราะฉันไม่สามารถตอบพวกคุณได้หรอก ฉันไม่เคยดู ที่บ้านของฉันไม่มีทีวีกับเขา มีแต่วิทยุเก่าๆเครื่องหนึ่งเท่านั้น อ๋อ แต่ฉันมีตุ๊กตาตัวโปรด ซึ่งเป็นเพื่อนกับฉันอยู่ตัวหนึ่ง ฉันตั้งชื่อว่าไข่หวาน ฉันได้ตุ๊กตาตัวนี้เป็นของขวัญวันเกิดครั้งแรกในชีวิต ตอนนั้นฉันอายุได้เจ็ดขวบ ในระหว่างทางที่แม่กลับจากไปส่งฉันที่โรงเรียน แม่ได้เห็นตุ๊กตาตัวนี้ที่ข้างถังขยะ แม่ก็เลยเก็บตุ๊กตาตัวนั้นกลับบ้านไปด้วย จัดการซักทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมให้กลับมาใช้ได้ ฉันจำได้เลยว่าดีใจมาก และไม่เคยให้ไข่หวานห่างตัวฉันเลย ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าลูกคนมีเงินเขาจะรู้สึกดีใจเหมือนฉันหรือเปล่าที่ได้ของขวัญวันเกิด แต่สำหรับชีวิตของคนจนๆแบบฉัน ตุ๊กตาข้างถังขยะตัวเนี้ยเป็นของขวัญวันเกิดที่วิเศษที่สุดในชีวิตเลยแหละ ชีวิตในวัยเด็กของฉันนั้นไม่เคยได้ไปวิ่งเล่นสนุกกับเด็กคนอื่นเขาเลย ฉันต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน ถ้าเสร็จจากงานในสวนยาง พ่อกับแม่ก็ไปรับจ้างทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้า ถางหญ้า หรือว่าทำความสะอาด ชีวิตของพวกเราสามคนก็จะวนเวียนอยู่แค่เนี้ย ฉันพยายามตั้งใจเรียนเพื่อจะได้ทุนการศึกษาของเด็กที่เรียนดี ซึ่งก็ไม่ได้มากมายอะไรสำหรับครอบครัวที่มีอันจะกิน แต่สำหรับครอบครัวของฉัน ทุนเด็กเรียนดีห้าร้อยบาทถือว่ามากแล้วค่ะ เพราะอย่างน้อยก็ทุ่นเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนไปเยอะเลยทีเดียว ตอนที่ฉันเข้ามหาวิทยาลัย ก็ต้องทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยเรียนไปด้วย เพราะฉันรู้ว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเรียนต้องใช้เงินไม่น้อยเลย ลำพังแค่เงินรับจ้างที่พ่อกับแม่ได้รับมันก็ไม่ได้มากมายอะไร แค่มีเอาไว้ใช้จ่ายแต่ละวันก็เกือบจะไม่เหลือแล้ว อย่างน้อย ถ้าฉันทำงานก็จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายลงไปได้บ้าง ฉันทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉันได้ทำกะบ่ายค่ะ เพราะต้องไปเรียนในช่วงเช้า โชคดีมาก ที่ผู้จัดการร้านเข้าใจและก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอด การเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วย บอกตรงๆค่ะ ว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยจนคิดว่า เฮ้ย ชีวิตทำไมต้องยากเย็นขนาดนี้เนี่ย นี่มันชีวิตจริงๆนะไม่ใช่ในละคร ทำไมต้องรันทดขนาดนี้ อยากจะบอกว่าความจนน่ะมันน่ากลัวมากเลย การจะได้เงินมาแต่ละบาทต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแล้วก็แรงงานไปตั้งเท่าไหร่ เท่าที่ฉันจำความได้ ฉันต้องสูญเสียชีวิตที่สนุกสนานในวัยเด็กไปก็เพราะความจนนี่แหละ แทนที่ฉันจะได้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ แต่ฉันต้องตระเวนไปทำงานกับพ่อแม่ตลอด ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้จัดงานวันเกิดอย่างใครเขา ไม่เคยได้เป่าเค้กวันเกิด ของขวัญวันเกิดชิ้นแรกและชิ้นเดียวในชีวิตของฉัน ก็คือไข่หวาน และหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย วันเกิดสำหรับฉันก็เป็นเพียงแค่วันวันหนึ่งที่ไม่ได้ต่างอะไรกับวันอื่นๆ แต่ก็มีบ้างที่ฉันแอบรู้สึกน้อยใจตามประสาเด็ก ฉันน้อยใจในโชคชะตา น้อยใจในวาสนาที่ไม่มีแบบคนอื่นเขา ก็ได้แต่นั่งถอนหายใจ และก็ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป คุณรู้อะไรไหมคะ ในวันที่เงินเดือนเดือนแรกออก ฉันดีใจขนาดไหน ฉันนำเงินที่ได้ทั้งหมดไปให้พ่อกับแม่ ฉันยกเงินทั้งหมดให้พวกท่าน ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ฉันก็ภูมิใจ เพราะวันนั้นน่ะเป็นเงินที่ฉันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ถึงจะไม่ได้มากมายสำหรับใคร แต่สำหรับคนจนๆอย่างพวกเรา นั่นถือเป็นเงินก้อนโตสำหรับเราเลยนะ การเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย บั่นทอนพลังงานของฉันไม่น้อย เคยมีนะ ความรู้สึกที่ท้อและก็อยากจะถอย แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่แวบเดียว แล้วฉันก็ต้องรีบสลัดความคิดนั้นออกไปจากหัวด้วยความเร็ว เพราะความฝันของฉันก็คือ นำพาครอบครัวมาจากความจนให้ได้ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันตั้งแต่เด็กจนถึงตอนเนี้ย ก็หล่อหลอมให้ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามา ถึงบางครั้งอาจจะมีเซไปตามกระแสลมบ้าง แต่ฉันก็ยังโชคดีที่ฉันยังมีเสาหลักอย่างพ่อกับแม่ ที่คอยเป็นที่พึ่งพาให้กับหัวใจที่มันเหนื่อยล้าของฉันได้ โชคชะตาใจร้ายมากค่ะ กว่าที่ฉันจะผ่านมาได้ ก็ต้องอดทนกัดฟันต่อสู้มาตั้งเท่าไหร่ ฉันพยายามทำดีทุกอย่าง แต่โชคชะตาก็ไม่เคยอ่อนข้อให้กับฉันเลย เหมือนกับกำลังทดสอบชีวิตของฉัน ว่าฉันจะทนมันได้หรือเปล่า หากว่าฉันทนไม่ได้ก็ไปตายซะ ฉันไม่รู้ว่าจะอธิบายความเจ็บปวดที่ผ่านมาได้ยังไง อยากจะบอกว่าเราสามคนพ่อแม่ลูกไม่สามารถที่จะถอยได้เลย เพราะว่านั่นหมายความว่าเราต้องพ่ายแพ้ให้กับโชคชะตา ถ้าเราอยากเป็นผู้ชนะ เราจะต้องท่องจำเอาไว้ อดทน ขยัน และมุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จที่มันอยู่ข้างหน้า แล้ววันนี้ฉันก็ทำได้สำเร็จแล้วค่ะ ฉันเรียนจบปริญญาตรี และได้ทำงานเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ตอนนี้พ่อกับแม่ของฉันก็ไม่ต้องไปทำงานกรีดยางรับจ้างอีกแล้ว แล้วเราสามคนพ่อแม่ลูกก็ไม่ต้องไปอยู่กระท่อมในสวนยางนั้นอีกแล้วด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว ถึงแม้จะยังผ่อนอยู่ทุกเดือน แต่ก็เป็นบ้านของเราเอง พ่อกับแม่ของฉันเปลี่ยนอาชีพเป็นขายข้าวแกงที่ตลาดนัดในหมู่บ้าน ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย แต่ดูท่านทั้งสองมีความสุขมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย ชีวิตของพวกเราสามคนถึงแม้ว่าจะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก แต่พวกเราก็ต้องพยายามต่อสู้กับโชคชะตากันต่อไป เพราะพวกเรารู้ดีว่า ความจนมันน่ากลัวมากแค่ไหน แล้วเราก็ไม่อยากที่จะกลับไปพบเจอกับชีวิตแบบนั้นอีกแล้ว ตราบใดที่ชีวิตของเรายังไม่สิ้น ก็ขอใช้แรงและพลังที่มีวิ่งหนีความจนไปให้สุดทาง ถ้าเราไม่หยุดและไม่ย่อท้อ ความจนก็จะวิ่งตามหลังเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดและไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้ ความจนก็จะวิ่งแซงหน้าเราไปอย่างรวดเร็ว คุณเองก็เช่นกันนะคะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้ไปด้วยกัน บ้านเสียงฟ้าใสพร้อมเป็นกำลังใจให้คุณลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งค่ะ สู้ๆนะ